เพื่อคาโทเนีย เพื่อฮอรัส เพื่อวอร์มาสเตอร์
Cthonian Headhunter เป็นกองกำลังที่รับมาจากดาวคาโทเนีย บางครั้งก็รับมาจากโซล่าอักซิเลียบางคน กองกำลังเหล่านี้มีความหลงใหลใน Sons of Horus อย่างมาก พวกเขามักจะประจำการร่วมกับเหล่า Sons of Horus ในช่วงสงคราม Great Crusade และยังคงทำเช่นนั้นต่อไปในช่วงสงคราม Horus Heresy หลังจากที่พวกเขาเข้าร่วมกับกองกำลังฝ่ายทรยศที่รับใช้ War Master Horus Lupercal ความหลงใหลของพวกเขาที่มีต่อ Sons of Horus นั้นทำให้ Cthonian Headhunter ไม่สนใจองค์กรและตราสัญลักษณ์ที่บัญญัติไว้ใน Liber Armorum Tyrannicus พวกเขาเลือกที่จะใช้สัญลักษณ์ที่ดึงมาจากวัฒนธรรมและประเพณีดั้งเดิมของชาวคาโทเนีย โดยใช้สัญลักษณ์เป็นกรงเล็บสีแดงบนพื้นหลังสีดำเป็นตราหน่วย และใช้สัญลักษณ์อื่นๆ เช่น ตรารูปขวานแทนหน่วยยานเกราะ สัญลักษณ์รูปรูนบนหัวกะโหลกของศัตรูที่ถูกสังหารมาจากสงคราม รวมถึงเครื่องรางและถ้วยรางวัลอื่นๆที่ประดับอยู่ตามชุดเกราะ และไอคอนรูปตาของงู ซึ่งหมายถึง Cthonian Headhunter ที่ได้สาบานรับใช้ War Master Horus พวกเขาจะสวมเกราะที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยชุดสีดำแดง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความผูกพันของพวกเขาและเหล่าบุตรแห่งฮอรัส สีเหล่านี้มีรากฐานเดียวกันกับสีของชาวจัสเทลิน ซึ่งเป็นองครักษ์ส่วนตัวของ War Master และเป็นสัญลักษณ์ของความมืดมิดของโลกใต้ดินคาโทเนีย เนื่องจากเลือดที่หลั่งไหลมาเป็นดังสกุลเงินของผู้คนในดาว ในช่วงสงคราม Great Crusade เหล่า Cthonian Headhunter มีชื่อเสียงด้านการจู่โจมที่เกรี้ยวกราด พุ่งโถมกำลังรบขนาดใหญ่และเป็นวงกว้าง ตามแบบฉบับของชาวคาโทเนีย ทหารราบที่ดุร้ายเหล่านี้ยังเป็นที่รู้จักในเรื่องเสียงร้องคำรามที่น่าหวาดกลัว ซึ่งทำให้ศัตรูต้องถอยหนีก่อนจะได้เจอหน้ากันที่แนวรบด้วยซ้ำ โดยจะมีหน่วยที่เป็นข้อยกเว้นคือโคฮอที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หน่วยทลายภูผา ซึ่งเป็นหน่วยปืนใหญ่เคลื่อนที่สนับสนุนระยะใกล้ หน่วยรถถังเหล่านี้จะให้ความสำคัญกับจำนวนในการสังหาร และจะนับเฉพาะกับเป้าหมายที่มีขนาดใหญ่พอๆกัน เช่น รถถัง ป้อมปืน หรือศัตรูที่มีอำนาจในการทำลายล้างสูง ให้สมเกียรติกับนักล่าแห่งคาโทเนีย ในขณะที่ Great Crusade ดำเนินไป เหล่า Cthonian Headhunter นั้นก็กลายเป็นที่รู้จักในฐานะคู่ปรับของพันธมิตรตลอดกาลอย่างโซล่าออกซิเลียหน่วยซัตเทลินแลม ความเป็นคู่แข่งนี้ยังดำเนินต่อไปจนถึงยุคฮอรัสเฮเรซีแม้ว่าเหล่าแรมจะยังคงจงรักภักดีต่อจักรวรรดิแต่เหล่า Headhunter นั้นได้เข้าร่วมกับกองกำลังฝ่ายทรยศที่รับใช้ War Master ฮอรัส พวกเขากลายเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพ War Master และทุกคนต่างกระตือรือร้นที่จะเดินทัพภายใต้ธงของฮอรัสและตายในนามของเขา ในเวลาต่อมาเหล่า Cthonian Headhunter ได้ปะทะกับแซทเทลินแรมในสมรภูมิเบต้ากามอน ซึ่งเหล่าผู้บัญชาการของ Headhunter นั้นเห็นว่านี่เป็นโอกาสที่สมบูรณ์แบบที่จะพิสูจน์ทักษะของพวกเขาว่าเหนือกว่าเหล่าแรมในสมรภูมิในครั้งนี้